สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ วันนี้เรามีตำนานเรื่องเล่าของชายโรคจิตคนหนึ่ง มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ จากเด็กที่ติดแม่สู่ฆาตกรโรคจิตวิปริต เขามีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด กีน เอ็ดเวิร์ด กีน เกิดปี 1906 อาศัยอยู่หมู่บ้านเล็กๆที่มีชื่อว่าแพนฟิลด์ ในรัฐวิสคอนซินของอเมริกา ครอบครัวของเอ็ดอาศัยอยู่ด้วยกัน 4 คนมีพ่อแม่เอ็ดและพี่ชายของเขา พวกเขาประกอบอาชีพเกษตรกร พ่อของเขาติดสุราอย่างหนัก และจะแสดงความโหดร้ายออกมาทุกครั้งที่ดื่มสุรา แม่ของเขาจะเป็นพวกแม่บ้านที่งมงายในศาสนาเป็นอย่างมาก หน้าตาไม่รับแขก และมีความเป็นใหญ่ในบ้าน เอ็ดเป็นคนที่มีหน้าตาธรรมดา แบบชายอเมริกันบ้านนอกทั่วไป ไม่มีอะไรโดดเด่น เว้นแต่มีดวงตาของเขาที่สดใสและดูลึกลับต่อผู้พบเห็น เขาเป็นคนขี้อาย และชอบเก็บตัวชีวิตในวัยเด็กของเขาจึงเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยว มีเพียงแม่ของเขาเท่านั้นที่เป็นทั้งเพื่อนและครูให้เอ็ด แต่วิธีเลี้ยงลูกของแม่เขานั้นออกจะผิดแปลกไปสักหน่อย เธอเลี้ยงดูเอ็ดอย่างเด็กผู้หญิงและกิจกรรมที่เธอมักจะทำร่วมกับเอ็ดอยู่บ่อยๆ คือ การพาเขาไปดูการชำแหละซากสัตว์ คำสอนที่แม่ของเอ็ดมักจะสอนเอ็ดอยู่บ่อยๆ คือ ผู้หญิงทุกคนล้วนบาปหนายกเว้นแม่ และแกไม่สามารถมีเพื่อนได้ยกเว้นแม่ เขาเชื่อคำสอนนี้และเขามองแม่เหมือนเป็นพระเจ้า พ่อของเอ็ดเสียชีวิตตอนอายุ 20 กว่าๆ เขาทิ้งกิจการทั้งหมดไว้ให้ลูกกับภรรยาของเขาเป็นผู้รับผิดชอบ ถึงแม้เอ็ดและพี่ชายจะถึงวัยหนุ่ม แต่เขาก็ยังเป็นโสด ผิดจากวัยรุ่นทั่วไป เนื่องจากไม่มีหญิงสาวคนไหนทนคำพูดของแม่เขาได้ เธอบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นบาปยิ่งนัก เมื่อเอ็ดอายุได้ 40 ปี ฟาร์มของเขาอยู่ในช่วงวิกฤต ผลผลิตภายในฟาร์มไม่ค่อยดีนัก ขาดทุนมากมาย พี่ชายของเอ็ดต้องทำงานอื่นเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัว ซึ่งช่วงนี้เองที่พี่ชายของเขาจะโต้เถียงกับแม่อยู่เป็นประจำ แต่เอ็ดก็ยังเข้าข้างแม่ แม้เรื่องที่โต้เถียงกันแม่ของเขาจะเป็นฝ่ายผิดก็ตาม สำหรับเขาแล้วนั้น แม่คือพระเจ้า และมันผู้ใดที่ต่อต้านพระเจ้า มันต้องได้รับบทลงโทษ ในปี 1944 เฮนรี่ พี่ชายของเอ็ดก็เสียชีวิตลงจากการถูกไฟคลอก ในขณะที่เกิดเพลิงไหม้ในแปลงข้าวโพด ก่อนเกิดเหตุไม่นานนัก และในปีถัดมาแม่ของเขาก็ล้มป่วยเป็นอัมพาต และเสียชีวิตไปจากการเกิดอุบัติเหตุและปัญหาต่างๆ ทั้งงานฟาร์มและปัญหาครอบครัว ล้วนมีส่วนทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไป กระทั่งเอ็ดอายุ 51 ปี เขาเป็นผู้ชายที่สุภาพอ่อนโยนและสันโดษ แต่สำหรับชาวบ้าน เขาดูเป็นคนที่น่ารังเกียจ เป็นคนผิดปกติ ออกกระตุ้งกระติ้งแบบผู้หญิง จึงไม่ค่อยมีใครสุงสิงหรือพยายามสนิทเท่าไหร่นัก เมื่อแม่ของเอสเสีย เขาก็เป็นอิสระ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องการให้แม่กลับคืน จุดเริ่มต้นของตำนานจอมถลกคือ เขาเริ่มสนใจในร่างกายของเพศหญิงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เป็นการสนใจที่แปลกประหลาด สับสนและแยกไม่ออกว่ามันเป็นความต้องการทางเพศ หรือความต้องการทางเรือนร่างของสตรี เขาหาหนังสือที่เกี่ยวกับเรือนร่างของสตรีมาอ่าน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการแพทย์ สารานุกรมหรือแม้กระทั่งการทดลองของนาซีในสงครามโลกครั้งที่สอง ข้อมูลเหล่านี้ไปกระตุ้นความปรารถนาในจิตใจ ให้เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นเขาก็ปิดตายห้องต่างๆในบ้านตัวเองยกเว้นห้องครัว และห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างเท่านั้น ไม่มีใครรู้เลยว่าเอ็ดได้ลงมือฆ่าเหยื่อไปแล้วกี่คนกันแน่ แต่จากการสืบสวนของตำรวจ เขาว่าเอ็ดฆ่าเหยื่อไปแล้ว2ราย เหยื่อรายแรกที่เขาลงมือคือ นางมารีโฮเกน วัย 55 ปี ในปี 1954 แม่ม่ายเจ้าของร้านอาหารและบาร์เล็กๆ ที่หมู่บ้านไพโกรฟ ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่เธออยู่ตามลำพังกับเอ็ด จนกระทั่งมีลูกค้าคนหนึ่งเข้าไปที่นั่นแต่ก็ไม่พบคนขาย ตรงกันข้ามสิ่งที่ปรากฏกลับเป็นเลือดกองใหญ่บนพื้นตรงประตูด้านหลังร้าน กับกระสุนปืนพกขนาด 32 1 ปลอก รอยเลือดปรากฏเป็นระยะระยะ ไปจนถึงที่จอดรถและหายไป เข้าใจว่านางมารีคงถูกนำไปขึ้นรถจากที่ตรงนั้น ตำรวจไม่สามารถตามหาตัวเธอได้ แต่ในบันทึกการสอบปากคำของพยาน นายแอลโม เจ้าของโรงเลื่อย ได้ให้การกับตำรวจว่าเขาเคยคุยกับเอ็ด เรื่องการหายตัวไปของนางมารี เอ็ดตอบเขาว่าเธออยู่ที่ฟาร์มของเขา นั่นแหละไม่ได้ไปไหน ตอนนั้นแอลโมคิดว่าเอ็ดพูดเล่นจึงไม่สนใจ และถามอะไรเพิ่มเติม ซึ่งนั่นก็ไม่อาจทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้ 3 ปีให้หลังจากการเสียชีวิตของมารี เอ็ดเริ่มหาเหยื่อรายใหม่ ความซวยหนนี้ตกไปอยู่ที่นางเบอร์นิส วอร์เดน หญิงม่ายวัย 60 ปี เจ้าของร้านขายอุปกรณ์ในเมืองแพลนฟิลด์ ในวันนั้นเป็นวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 1957 แน่นอนว่าเอ็ดเข้าไปในร้าน ตอนที่ไม่มีใครอยู่ เขาใช้ปืน.22 ที่นำมาเองใส่เข้าไปในปืนไรเฟิลและลงมือยิงเธอโดยที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัว จากนั้นจึงนำร่างของเธอขึ้นรถบรรทุกสำหรับส่งของและขับกลับไปที่บ้านของเขา แฟรงค์ซึ่งเป็นลูกชายของเบอร์นิสที่เพิ่งกลับจากการล่าสัตว์ เขาเห็นประตูร้านของแม่ล็อกไว้แต่มีไฟเปิดอยู่ด้านใน ซึ่งมันผิดปกติ เพราะนี่เป็นเวลาที่ร้านควรจะปิดได้แล้ว เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไปด้านในก็พบว่าเครื่องคิดเงินหายไป และมีกองเลือดกระจายอยู่เต็มพื้น แฟรงค์รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที การสอบปากคำของคนในพื้นที่ใกล้เคียง มีผู้พบเห็นรถส่งของของร้านขับผ่านไปเมื่อเวลาประมาณ 9:30 น.ในขณะที่ตำรวจกำลังสอบสวนที่เกิดเหตุ แฟรงค์และเจ้าหน้าที่ก็ได้พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญ นั่นก็คือใบเสร็จรับเงินว่าร้านได้ขายของให้ใครบ้าง แฟรงค์จึงฉุกคิดขึ้นได้ว่าเมื่อวานมีลูกค้าประจำของร้านรายหนึ่ง ได้ถามกับเขาว่าพรุ่งนี้เขาจะอยู่ร้านหรือเปล่า และลูกค้าประจำรายนั้นก็คือเอ็ด แฟรงค์และเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรีบรุดไปที่ฟาร์มของเอ็ดทันที เนื่องจากกลัวว่าเอ็ดจะรู้ตัวก่อนและหลบหนีไป แต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบตัวของเอ็ด เจ้าหน้าที่จึงยังไม่สามารถเข้าตรวจค้นภายในบ้านได้ พวกเขาจึงขับรถออกค้นหาแถวเวสต์เพนฟิลด์ อันเป็นสถานที่ที่เอ็ดชอบไปซื้อของใช้ พอไปถึงก็พบกับเอ็ดพอดี เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเขา และทันใดนั้นเองเอ็ดก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที เพราะเขาเอ่ยปากบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่านางวอร์เดน ทั้งๆที่ยังไม่มีใครเอ่ยปากถาม เย็นวันนั้นตำรวจพร้อมอาวุธครบมือ กลับไปที่บ้านของเอ็ดอีกครั้ง เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม ทันทีที่ก้าวออกจากรถ ทุกคนในที่นั้นต่างได้กลิ่นเน่าโชยออกมาจากบ้านของเขา เด็กๆแถวนั้นเรียกมันว่าบ้านผีสิง เขาเปิดประตูที่ด้านข้าง เพราะประตูด้านหน้าล็อก เวลาที่ไปค้นหานั้นเป็นเวลาหัวค่ำ ตัวบ้านนั้นมืด เพราะไม่มีไฟฟ้าใช้ ภายในบ้านมีน้ำขัง ซึ่งมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่แม่เขายังมีชีวิตอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงใช้ไฟฉายสาดและตามเอ็ดเข้าไป สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำเอาทุกคนหัวใจแทบหยุดเต้น ด้วยความสยดสยอง มันคือร่างเปลือยเปล่า ซีดขาวโพลน ร่างหนึ่งถูกแขวนห้อยหัวอยู่กับคานของโครงหลังคา ขาทั้งสองข้างแยกออกกว้าง เห็นได้ชัดว่าร่างนั้นถูกอะไรมาบ้าง ผ่านด้านหน้าตั้งแต่หว่างขายาวไปจนถึงลำคอ ดูจากร่างแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงเพียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะร่างนั้นปราศจากหัว ท่ามกลางกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบ้าน พวกเขาได้สำรวจต่อก็พบว่าทั่วทั้งบ้านแทบจะเหมือนกองขยะที่ไม่เคยเก็บกวาดเลย และเจ้าหน้าที่ก็แทบช็อกอีกครั้ง เพราะบ้านหลังนี้คล้ายพิพิธภัณฑ์เก็บซาก ไม่ว่าจะเป็นกระดูกจากหลายๆส่วนของมนุษย์ มีจมูกที่ถูกตัดออกจากใบหน้าคน 4 จมูก กระป๋องใส่อาหารที่ขึงด้วยหนังมนุษย์ที่นำมาทำเป็นกลอง ถ้วยที่ทำจากกระดูกมนุษย์ โดยที่ตัดส่วนบนของหัวกะโหลกออก หน้ากากที่เฉือนออกมาจากใบหน้าของผู้หญิงจำนวน 9 ชิ้น หัวของผู้หญิงที่ถูกเลื่อยส่วนบนตั้งแต่โหนกคิ้วออกไปจำนวน 10 หัว เก้าอี้ที่ถูกเปลี่ยนจากเบาะธรรมดาเป็นหนังมนุษย์ และอีกหลายๆอย่างที่เขาทำขึ้นมาจากชิ้นส่วนของมนุษย์ และในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พบศีรษะของนางวอร์เดนและไส้ของเธอที่อยู่ในกระทะบนเตา แต่เอ็ดปฏิเสธว่าเขาไม่ได้กินเนื้อคน แต่จากการสอบถามเพื่อนบ้าน หลายคนบอกว่าเคยได้รับเนื้อเป็นของขวัญ โดยเขาบอกว่าเป็นเนื้อกวางที่ล่ามาได้ ทั้งๆที่เอ็ดเคยบอกว่าไม่เคยเข้าป่าล่าสัตว์เลย ถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็รู้แล้วว่ามันคือเนื้ออะไร จากการชันสูตรศพและชิ้นส่วนศพทั้งหมดภายในบ้าน พบว่าจำนวนศพที่อยู่ภายในบ้านมีทั้งหมด 15 ศพด้วยกัน และชิ้นส่วนของมนุษย์ที่ไม่เข้ากับร่างใดเลยอีกมากมาย ถึงอย่างไรตำรวจก็สามารถตั้งข้อหาฆ่าคนตายให้แก่เอ็ดได้แค่2กระทง นั่นคือคดีของนางมารีโฮเกนและนางเบอร์นิส วอร์เดน ซึ่งทั้งสองมีหน้าตาคล้ายกับแม่ของเขา แต่เจ้าหน้าที่ยังสงสัยว่าเขาอาจเป็นคนที่สังหารพี่ชายของเขา คนงานสองคนที่ทำงานในฟาร์ม และเด็กหญิงรุ่นราวคราวเดียวกันสองคน แต่เนื่องจากไม่พบหลักฐานใดๆ ที่จะสามารถมัดตัวเขาได้ เอ็ดจึงถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลบ้า ชื่อว่า Central State หลังจากแพทย์วินิจฉัยพบว่าเขาเป็นคนผิดปกติทางจิตอย่างรุนแรง ต่อมาเขาถูกส่งตัวไปรักษาที่สถาบันวิจัยและดูแลผู้ป่วยทางจิตแมนโดดา ทั้งที่เขาก่อคดีฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมและน่ากลัวอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ในบันทึกคำให้การของคนที่ดูแลเขาได้เขียนไว้ว่า เอ็ดเป็นคนเรียบร้อย สุภาพ ไม่ก้าวร้าวกับคนอื่น แต่เขามักจะพูดถึงความสุขที่เขาได้ลงมือฆ่าเหยื่ออยู่บ่อยๆ เวลาผ่านไป 10 ปี ศาลได้ตัดสินคดีของเขา ซึ่งผลคือ เอ็ดผิดจริง แต่ทำไปเพราะอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง ดังนั้นเขาจึงถูกควบคุมตัวอยู่ที่แมนโดดาจนวาระสุดท้ายของเขา เอ็ดเสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจในปี 1984 ในวัย 77 ปี ในขณะที่เขาติดคุก บ้านสยองขวัญของเขาก็ถูกไฟไหม้ โดยเรื่องราวของเอ็ด กีนได้ถูกนำมาเป็นภาพยนตร์หลายๆ เรื่อง เช่น Psycho และ The Silence of the Lambs ไม่เว้นแม้แต่ภาพยนตร์แนวสยองขวัญสุดคลาสสิก เช่น The Texas Chainsaw และนอกจากนี้ยังมีหนังสือเกี่ยวกับชีวประวัติของเอ็ดที่มีชื่อว่า The Shocking True Story of Ed Gein แต่ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือภาพยนตร์ ก็ไม่เทียบเทียมความเป็นหนึ่งในตำนานของฆาตกรต่อเนื่อง ที่มีจิตวิปริตแห่งยุคสมัยอย่างเอ็ด กีนได้อย่างแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ